ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก้อนทองเนี่ย เดือนที่ผ่านมานะ7 นิ้วกว่าๆนะครับ7 นิ้วครึ่งประมาณ7 นิ้ว 6 7 นิ้ว 7นะประมาณนี้นะครับ ส่วน ก้อนเงินของเราเนี่ย ก็7 นิ้วกับอีก2 ขีดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
คือจุดเริ่มต้นของการวัดนะ ปลายนี้นะครับ จนยาวมาถึงจุดนี้ นะครับ ตามนี้เลยนะ
สวัสดีครับอยู่กับผม Chon Garden Nature เนาะแล้วก็สองก้อนเงินก้อนทองนะครับผม วันนี้ก็จะ มี นัดพิเศษกับสองก้อนเงินก้อนทองนะครับผมอันนี้เพิ่งแช่น้ำกันได้ประมาณ1 นาที <laughs> ไม่ใช่ประมาณ5 นาทีนะครับ เพราะว่าลงน้ำไปได้แป๊บนึงแล้วยังไม่ได้เอาน้ำราดหลังเขาเลยนะ มีแต่แบบเอาหยดๆใส่แกล้งเขาเฉยๆนะครับ อันนี้กำลังฟินกับการตากแดดนะ ก็วันนี้นะครับจะ พาสองก้อนเงินก้อนทองเนี่ย วัดขนาดนะครับในเนื่องในวันสิ้นเดือนเนาะแล้วก็สิ้นปีด้วยนะครับผม นี่เป็นเช้าที่ แดดค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะแต่อากาศก็เย็นๆนะครับกลับมาเย็นๆอีกแล้วนะหลังจากร้อนมาหลายวันนะครับ วันนี้ได้แช่น้ำตากแดดเนาะยังไม่อึกันเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งลงน้ำนะครับผม ก็ต้องรอให้เขาอึอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับว่าจะวัดขนาดนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก้อนทองเนี่ย เดือนที่ผ่านมานะ7 นิ้วกว่าๆนะครับ7 นิ้วครึ่งประมาณ7 นิ้ว 6 7 นิ้ว 7นะประมาณนี้นะครับ เลยครึ่งไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่วน ก้อนเงินของเราเนี่ย ก็7 นิ้วกับอีก2 ขีดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะผมยังไม่ได้ไปรีรันดู ที่เราวัดครั้งล่าสุดนะ เราต้องมารอดูว่า เขาวัด ขนาดแล้วจะออกมาเป็น ยังไงบ้างครับ1 เดือนแล้วเนาะ จะโตขึ้นแค่ไหนนะครับ แล้วก็อีก2 วันนะเป็นวันเกิดของ เจ้านี่เลยนะครับก้อนทอง in the back c a b o ของเรานะครับผม ก้อนทองจะถึงวันเกิดจะครบ1 ขวบปีแล้ว ส่วนเจ้าก้อนเงินเนี่ยต้องรออีก1เดือนเนาะเต็มๆเลย1เดือนกว่าด้วย ถึงจะครบ1เดือนนะครับเจ้าก้อนเงิน ก็เดี๋ยวผมปล่อยให้เขาแช่น้ำก่อนนะเดี๋ยวเรามา วัดขนาดกันนะครับว่า จะโตขึ้นแค่ไหนแล้วนะ เพิ่มมาอีก กี่นิ้วหรือว่า กี่เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน
นะครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับ2ก้อนเงินก้อนทองนะตอนนี้อยู่ในกล่องครับนี่ครับ นอนกันนิ่งเลยเนาะ นอนกันนิ่งเลยนะครับ ก็เราจะมาวัดขนาดกันนะ อย่าง ตอนนี้ก็เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวใหญ่สุดเลยเนาะครับผม ตัวใหญ่สุดของเราก็เป็น น้องก้อนทองนะครับ นี่ทำการขัดสีชวีวันเรียบร้อยอาบน้ำอึขับถ่ายเรียบร้อยนะใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะครับในการรอเขาอึ นะครับเราก็ล้างเรียบร้อยนะเราจะมาวัดขนาดกันเช่นเดิมนะครับจุดนี้ คือจุดเริ่มต้นของการวัดนะ ปลายนี้นะครับ จนยาวมาถึงจุดนี้ นะครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์อย่างเดิมนะเป็นไม้บรรทัดเดี๋ยวผมขอทาบก่อนนะครับเราจะใช้ฝั่งนี้นะฝั่งนิ้วเนี่ยครับวัด ทาบก่อนนะครับผม เราจะมาดูไปพร้อมกันเลยว่า สิ้นปีนี้ ก้อนทองของเราเนี่ย มีความใหญ่แค่ไหนแล้ว อันนี้นะครับ นี่เนาะปลายนี้พอดีเลย จนยาวมาถึงตรงนี้นะครับ ฟึบ8 นิ้วกว่านะครับประมาณ8 นิ้ว 3 ขีด 4 ขีดเนาะ8 นิ้ว 3แหละ8 นิ้ว 3 ขีดนะครับ ก้อนทองนะ อ้าวครับลงไป8 นิ้ว 3 ขีด ไปมาดูน้องก้อนเงินนะครับเช่นกันเนาะขัดสีชวีวันเรียบร้อยนะก้อนเงิน บากขาวนะครับมีรอยบากขาวนะเป็นลวดลายของเขานะครับเนี่ย ก้อนเงินของเรานะ วัดที่เดียวกันเลยนะครับผม สำหรับก้อนเงินนะ ก้อนเงินเนี่ย ตรงปลาย ใกล้ๆส่วนหัวเนี่ยค่อนข้างจะโค้งนะครับโค้งออกข้างบนนะ7 นิ้วเท่าไหร่เนี่ย นี่นะครับ ก้อนเงินของเราทุลักทุเลหน่อยนะครับ ในการวัดขนาด ก็ประมาณ7นิ้ว13ขีดนะครับ เกือบจะ8นิ้วแล้วนะครับ ก้อนเงินของเรานะ โตเร็วมากนะครับ การเลี้ยงของเราเนี่ย สไตล์การเลี้ยงของผมนะ โอ้ โตเร็วมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่า จะเลี้ยงออกมาได้โตเดือนหนึ่งเกือบนิ้วนะ ตีซะครึ่งนิ้วกว่านะครับ ในการโตของเขาใน1เดือนนะ กินอาหารหลากหลายนะครับ ก็จะกระดองแบบนี้นะครับ อ้าว เห็นไหม ไม่ปูดนะ แล้วก็ไม่นิ่มด้วย แข็งมากเลย ลองแบบ กระดองแข็งนะ สำหรับก้อนเงินก้อนทองเนี่ย แต่ไม่ปูดนะ ก้อนเงินจะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ เหมือนกับ ยื่นออกมานะ แต่โดยรวมก็กระดองสวยนะครับ กระดองสวยนะ ไม่ปูดไม่นูนนะครับผม ซึ่งการเลี้ยงของเราเนี่ย ไม่ได้ให้เขากินอาหารเม็ด 100% นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่ได้กินอาหารเม็ด 100% เหมือน เต่าของคนอื่นนะครับผม โดยของเราเนี่ยจะเน้นไปทางอาหารธรรมชาติครับ พวกหญ้า พวกวัชพืชต่างๆนะครับผม ให้เขากินเนี่ย เขาก็จะได้แบบไม่ได้รับแคลเซียมที่ สูงเกินไปนะครับ ในตอนที่เราให้อาหารเม็ดนะ เขาก็จะได้มีอะไรหลากหลายนะครับ บางทีกินอาหารเม็ดเนี่ย อาหารเม็ดเนี่ยดีนะครับ เขาจะมีแคลเซียมสูงนะ ในอาหารเม็ดของเต่าบกโดยเฉพาะเนี่ย แคลเซียมเขาสูง พอแคลเซียมสูงเนี่ย กระดองก็จะปูดนะครับผม เขาก็เลย ทำให้กระดองเนี่ยได้ไม่สวยนะ ดูผิดรูปไปนะครับผม ก็สวยงามมากสำหรับ ก้อนเงินครับ อันนี้แช่น้ำนะครับ ผิวพรรณดีนะ ไม่มี บาดแผลนะครับผม ไม่มีบาดแผลเลยนะ ตามตัวเนี่ยตอนนี้ ผิวดีนะครับ เล็บสวยนะ เล็บเนี่ย เล็บสวยนะครับ เล็บค่อนข้างจะสวยนะ ไม่มีหักนะ มีแต่ปลายแบบดูแบบปลายทู่ๆนะ อันนี้ไม่ได้ตัดเขานะครับผม เนี่ยปลายทู่นี่ไม่ได้ตัดนะ เนี่ย ปลายทู่นี่เกิดจากการเล่นของเขาล้วนๆเลยนะครับ แต่เท้าเนี่ย แหลมมาก เท้าเนี่ยคมมากนะครับ ลงไป ตรวจเช็คก้อนทองหน่อย วัดขนาดไปแล้ว เนี่ยขู่พ่อด้วยนะ ก้อนเงิน โดยรวมก็ ออกมาในสภาพที่ดีนะสำหรับก้อนทอง สะอาดนะ ผิวสะอาดมีแบบเลอะๆบ้างนะ เป็นเรื่องปกติ ของก้อนทองนะครับผม จอมลื้อจอมเล่นนะ ก็ใกล้จะวันเกิดเขาแล้วเนาะ สำหรับก้อนทองนี่ก็เล็บเหมือนกันนะครับ เล็บทู่ๆด้านหน้า โดยเฉพาะเล็บกลางเนี่ยจะทู่ครับ ปลายๆก็จะแหลมหน่อย เห็นไหม ดูเล็บเขานะ เห็นไหม เคยเล็บหักมาแล้วนะครับ ตอนเด็กเกิดจากการตะกุย แต่หักไม่ถึงโคนนะ ก็ยังงอกได้ ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าห่วงนะครับ ส่วนเล็บเท้า ได้กับเขาหลายแผลนะครับ คมมากเนี่ยดูเล็บเท้าเนี่ย คมมากคมจ้าดเลยนะครับก้อนทองของเรา กินอาหารก็กินเก่งครับ แล้วก็ดื้อ ที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกันกับก้อนเงินนะเขาดื้อมากเลยทำร้ายน้องบ่อยนะครับ เป็นเต่าที่ หวงอาหารนะไม่ได้หวงอาณาเขต เรื่องกินสำคัญที่สุดสำหรับก้อนทองนะครับ เรื่องอย่างอื่นช่างมันนะ จะเลอะจะอะไรช่างมันนะครับสำหรับเขานี่เขาคิดอยู่แค่เรื่องเดียวตอนนี้กิน กินแล้วก็นอนนะครับ ต้องกินให้อิ่มนะครับ น้องจะอิ่มไม่อิ่มแล้วแต่เลยนะ ส่วนตัวต้องอิ่มก่อน ก็จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับก้อนเงินเนี่ยประจำเลยนะครับผม นี่เป็นก้อนเงินนะครับให้ดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับผม นี่นะครับก้อนเงินก้อนทอง ถ้าเทียบกันแบบ เท่าๆกันนะ ก้อนเงินเนี่ยจะดูไปทางแบนๆนะ ออกไปทางแบนๆ ส่วนก้อนทองนี่ออกจะไปทางนูนๆนะครับ ซึ่งดูแล้ว มีความสูงมากกว่านะครับ ตัวสูงกว่า แต่ความยาวเนี่ย ไล่ๆกันนะ ไล่ๆกันเลยนะครับผม ลงไป ชุบ ผมก็ขู่ดังด้วย ลงไป ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการวัดขนาดของก้อนเงินก้อนทองเนาะ ออกมาในรูปแบบที่ เกินคาดนะแต่ความจริงเนี่ยผมคิดไว้ว่าเดือนนี้น่าจะไม่ถึงครึ่งนิ้วนะที่โตเพิ่มขึ้นมา เพราะว่า เราเปลี่ยนอาหารเขาเนาะ ในเดือนนี้เราเปลี่ยนอาหารเขาแล้วก็ หญ้าเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับ เพราะว่าเหี่ยวแห้งไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีน้ำมาเลี้ยงเขาเนาะหญ้าก็จะเหลืองตายนะครับ ก็จะได้กินหญ้าน้อยลงนะครับ แล้วก็กินอาหารเม็ดน้อยลงนะ อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นด้วย แล้วเขาก็ นอนมากกว่ากินนะครับ ช่วงนี้ แต่ก็โตเกินคาดนะครับ นิ้วครึ่งนิ้วกว่านะ ทุกตัวเลยที่โตเพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณครึ่งนิ้วกับอีก2ขีด ครึ่งนิ้วอีก3ขีดนะ ตามไม้บรรทัดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มีอะไรผิดพลาดประการใดนะ ภาพชัดภาพเบลอหรือว่ามีเสียงรบกวนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับสองก้อนเงินก้อนทองของเราด้วยนะครับผม หากมีอะไรผิดพลาดนะครับอย่างที่เคยบอกนะ ผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย